ครับก็สวัสดีทุกคนนะผมก็วันนี้จะมา reaction เพลงที่ชื่อว่า You Are So Beautiful นะครับผมก็ เป็นงาน OK Generation Party นะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกข่าวร้ายทุกคนก่อนนะครับผมไม่ใช่ข่าวร้ายทุกคนข่าวร้ายของผมนะครับผมก็คือแม่ติดโควิดนะครับผมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องไปตรวจโควิดนะฮะ แล้วแม่เขาก็มีโรคประจำตัว นะครับผมก็เลย รู้สึกเครียดนะฮะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ตอนนี้แม่ก็อยู่บ้านกินยาที่หมอให้มานะครับผม เพราะว่าไม่อยากไปที่โรงพยาบาลสนามแต่ว่าพรุ่งนี้ก็ต้องไป ไม่อยากไปโรงพยาบาลสนามเพราะว่ามันอาจต้องใช้หลายอย่างแบบห้องน้ำร่วมกันหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมกลัวจะหนักกว่าเก่า แต่ว่า คราวนี้น่าจะ พรุ่งนี้น่าจะต้องไปที่โรงพยาบาลเปาโลแล้วก็ไปโรงพยาบาลไหนอีกที่หนึ่งนะครับผม ก็แต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจโควิดอีกทีนึงว่าติดไหมแต่ว่าเพื่อนที่ทำงานตรวจแล้วไม่ติดนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องไปตรวจแล้วก็คนในครอบครัวต้องไปตรวจนะครับผม ยังไงก็ฝากทุกคน ดูแลร่างกายตัวเองด้วยนะครับผมเพราะมันใกล้ตัวมากๆ เจอแบบนี้ไปก็ช็อกเลยนะฮะเป็นข่าวร้ายแบบปีนี้นี่มันแย่ทั้งปีเลยนะ ยังไงก็มารับชมคลิปนี้กันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมขอให้ทุกคนสู้ๆไปรับชมกัน เพลงนี้ยังไม่เคยฟังเลยนะ
Yeah มา
เดี๋ยวเขาเต้นเก่งมากพี่คิดเต้นเก่งมาก
ช่วยกันร้องหน่อยนะครับผม ทุกครั้งที่เคยหมดหวังมีเธอข้างฉันไม่ห่างทุกครั้งที่เคยอ้างว้างเหมือนหมดสิ้นแล้วทุกอย่างทุกครั้งที่ความฝันดูเลือนลางแค่เธอยังข้างฉันก็ทำให้อุ่นใจรู้ไหมว่ารักของเธอส่องแสงงดงามทำให้ฉันเห็นหนทางให้ก้าวต่อไปอยากให้รู้ You're so beautiful
โอ้เพราะนะเนี่ย
ผ่านเรื่อง ร้ายๆได้เพราะเธออยากให้รู้ You stay so beautiful เธอยังรักเธอเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน
เฮ้ยดีดีมากดีมาก
Oh, oh, oh.
ชอบการลากเสียงยาวนะครับผม ท่อนฮุกดีมาก พี่สิงห์พี่สิงห์
ดวงตาของเธอสะท้อนเรื่องราวที่แสนงดงาม จุดผิดของเรามันย้อนให้นึกถึงเรื่องวันวานทุกครั้งเราโอบกายไว้ใกล้กัน
ว้าว
มันทำให้ฉันรู้เธอมีค่ากว่าใครรู้ไหมว่ารักของเธอส่องแสงงดงามทำให้ฉันเห็นหนทางให้ก้าวต่อไปอยากให้รู้ You're so beautiful ผ่านเรื่องเลวร้ายได้เพราะเธออยากให้รู
ผ่านเรื่องร้ายๆได้เพราะเธอ
้ You say so beautiful จะยังรักเธอเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนไปที่ฝันร้ายกลายเป็นดี เป็นแบบที่ฉันไม่เคย ไม่ว่าอะไรเข้ามาฉันพร้อมก็รู้ว่าฉันมีเพียงเธอที่แสนดีอยู่ตรง ว่านี้ You're so beautiful ผ่านเรื่องร้ายได้เพราะเธออยากให้รู้ You say so beautiful
ไอ้ท่อนสองนี่เหมือนจะมีเพิ่มคำไปนะ
จะยังรักเธอเหมือนเดิมอยากให้รู้ You're so beautiful
You're so beautiful.
ผ่านเรื่องเลวร้ายได้เพราะเธออยากให้รู้ Say so beautiful จะยังรักเธอเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน
Yeah.
หากว่าเธอบอกว่าเหนื่อยฉันจะก็จะหยิบหมอนหากว่าเธอง่วงนอนฉันจะกอดเธอจะออกหากว่าเธอต้องการรักฉันจะเทเธอไป้เราไม่รู้จะหมดตัวแต่ว่าฉันไม่หมดรักเพราะฉันก็รู้ว่าเธอเป็นคนที่ดีมีแต่นิสัยวิเศษในทุกๆครั้งที่เรามาเจอกันก็เลยว่าฉันคือบ้าเล่ห์แต่ว่าเธอไม่เคยบ่นเธอไม่เคยบ่น
แล้ว โอ โอ้
ก็เธอไม่เคยบ่น
Perfect ครับก็จบไปกับเพลง You're So Beautiful เนี่ยผมก็ไม่เคยฟังเพลงนี้ เนี่ยผมแต่ว่าชอบท่อนฮุกมันมากนะผมท่อนฮุกนี่คือแบบท่อนที่ลากเสียงยาว You're so beautiful ผ่านเรื่องร้ายๆได้เพราะเธอแล้วก็ ผมอยากดูเนื้อเพลงมากเลยจริงๆอ่ะ มีปะ You're so beautiful นี่พี่คิด นี่ปะแล้วก็มีเนื้อเพลงปะ อยากให้รู้ You're so beautiful beautiful นี่แปลว่าสวยใช่ไหมอยากให้รู้ว่าคุณสวยมากผ่านเรื่องร้ายๆได้เพราะเธอ มันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าคุณสวยมากอาจจะแบบคุณเป็นแบบแสงสว่างหรือคุณอาจจะเป็นความสวยงามของชีวิต นะครับผม อยากให้รู้ อันนี้อ่านว่าอะไรอะ You stay so beautiful stay นี่ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรนะ You stay so beautiful ผมว่าแล้วว่ามันเพิ่มมาคำหนึ่งตอนแรกมันไม่มีคำว่า stay จะยังรักเธอเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนะครับผม ดีมากๆความหมายดีมากๆแล้วแรปเนี่ยไม่รู้ว่าในเพลงมีป่ะปกติอ่ะ น่าจะมีนะใช่ปะมีปะมีแหละน่าจะมีแหละนะครับผม คือดีมากๆเนี่ยผม มีปะอ่ะคาใจอีกไหมแล้วก็ต้องมาแอบเปิด เดี๋ยวนะ
Crazy Flash Sale พบดีลลดเดือด 4 ช่วงเวลาช็อปเลยที่ Shopee
ท้ายๆใช่ไหม
จะยัง อยากให้ ผ่านเรื่องร้าย
ไม่มี น่าจะไม่มีเพราะมันเหมือนจะเป็นช้าเพลงช้าแล้วมี MV ด้วยนะครับผม น่าจะไม่มีนะครับผมจากการคาดเดานะครับผมแต่ว่าถ้าผิดยังไงก็บอกได้ แล้วก็ เรื่องรสมาม่านะครับผมรสราเมง ก็ชุดพี่สิงโตเป็นชุดสีส้มๆมันจะเป็นรสเผ็ดแห้งใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะจากที่ทุกคนคอมเมนต์บอกอะรสของพี่สิงโตนี่คือรองลงมาจากรสที่ผมกินเลย รสที่ผมกินมันสีอะไรวะ มาม่าโอเคเดี๋ยวนะ มา ราเมง โอเค ประดืบ มีรสอะไรบ้าง มีรูปเปล่า6รส6รส แวะเราแวะแป๊บหนึ่งนะ อ๋อไม่มีเหรอ ไม่ยังเขียนไม่พอเหรอ เซเว่นไป ไม่มี นะฮะ very good นี่ไง ผมต้องเขียนมาม่าเหรอ มาม่าโอเค อ๋อมันก็คงมีหลายแบบด้วยแหละใช่ไหม ไอ้แบบพวกนี้ผมไม่เคยกินเลยอะเนี่ยผมกินแต่แบบเนี้ย สีดำกับสีส้มนี่ก็ไม่เคยกินแต่ใช่ใช่ไหม คาใจอันนี้การ์ตูนดูอยู่นะฮะทุกคนมาฮีโร่ใครยังไม่ดูก็ไปดูนะฮะภาค5สนุกมากเนี่ยแวะ แล้วก็ ชวนให้มาดู <laughs> ขาย ก็6รสส่วนรสพี่ สิงโตก็จะเป็นรสแห้งเผ็ดๆถ้าจำไม่ผิดส่วนพี่คริสทุกคนก็แนะนำลองลงมาจากพี่สิงโต มันเป็นรสโคเรียนหรืออะไรเนี่ยแหละแล้วชุดมันชุดพี่คริสสีเหลือง ก็แสดงว่ามันต้องเป็นแบบโคเรียนนี่มันน่าจะเป็นแบบ ไม่เผ็ดมาก เกือบเผ็ดๆไม่เผ็ดมาก แล้วก็มีความหวานๆด้วยหรือเปล่า น่าจะกลางๆนะผมแต่ว่ายังไงเดี๋ยวจะไปลองชิมแต่ปกติที่กินมันเป็นโอเคยี่ห้อโอเคแล้วมันเป็นรสราเมงแบบเผ็ดอยู่นะแต่ไม่รู้มันไม่ได้แห้งอ่ะ มันน่าจะเป็นรส original นะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวก็ไปหาซื้อมากินนะผมเดี๋ยวก็จะมารีวิว เนี่ยผม ก็ สำหรับคลิปนี้ เพลงดีมากๆท่อนฮุกดีแล้วก็พี่คริสกับ พี่สิงโตก็ขยับตลอดนะครับผมขยับท่าขยับทางตลอดเต้นตลอดน่ารักมากนะครับผมแล้วก็ ชอบที่พี่คริสแรปท่อนเมื่อกี้ดีมากๆไม่รู้ว่าในเพลงมีเปล่าแต่ว่ามันเข้ากันมากพี่สิงโตก็ร้องไปแล้วพี่คริสก็แรปแล้วสุดท้ายมาจบตรงเดียวกันนะครับผมแล้ว มันโอเคมากๆนะครับผมก็ perfect คลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ลืมบอกว่าท้อได้แต่อย่า ไปเครียดกับมันมาก ก็ เครียด เราก็ต้องแบ่งเครียดด้วยแล้วเราก็ต้องหา อย่าทำให้เราเครียดมาก นะครับผม ทำให้ตัวเองมีความสุขมันอาจจะมีพลังด้านบวกนะครับผม ก็เลยมาหาอะไรดู นะครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูนะครับผม เป็นกำลังใจให้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับ